รอผสมเหรอ อันนี้แท้เหรอ ทำอะไรกัน ชูนิ้ว เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมุดน้ำมุดน้ำเฮ้ย
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ย สนุกไหมคะ สนุกไหม ตะวันสนุกไหม น้ำเค็มไหม กินน้ำหรอ
ไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
หินของหนูคำหนึ่งคำโต
หินอะไร หรอ หนูคำโตเลยเหรอ เป็นยังไงรสชาติ
ไอ้ก็คือกันเลย
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
เค็ม
เค็มมากเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้ก็คือกัน ไอ้ก็คือกัน เล่นน้ำ มีหอย
ไหนขอดูหน่อยสิอะไรอ่ะ
เอามาล้างน้ำ มาล้างน้ำทะเลก่อนล้างบ้าง
เอามาโชว์หน่อย มันออกจากตู้เย็นมาจาก บ่แม่นมันเป็นอิหยัง หิน อ๋อ ยังไงก็ได้ เราหลายคนอยู่ ขนมจีนส้มตำจ้าส้มตำจ้า เป็นรอยเลย โอ้ย มันแสบได้บัดนี้อย่าไปอยู่ใกล้หัน สนุกไหม
มัน
สนุกไหมคะ
มันเค็มนะ เค็ม
<laughs> ตะวันกินน้ำร้ายอึกแล้วตะวัน
ของเอง
โอ้ย
หาหอย แต่ว่าเจอ หอยตัวไหน ลงมา หอยตัวหนอ เปียกแล้วตอนไหนจะลงมา
เดี๋ยวลงให้แดดร่มๆก่อน
เปียกแล้ว
ไม่เปียกเท่าไหร่ ฮ่าอย่าฉาดแฉนางนะ อย่าฉาดแฉนางนะไอ้ขี้ดื้อ <laughs> ไหนเอมี่กินชีสยืด ว้าว น้องเอ๋ยยืดให้หน่อย
เนี่ยน่าจะ
ไหนตะวันยืดยัง ยืดบ่แสบบ่ แสบอยู่
นี่ไงมันยืดแล้วเนี่ย
แบบสีมันหมดเหรอ แบบสีหมดเหรอ
ไหนไหนไหนยืดให้ดูหน่อย
เลยกัดตรงกลางกัดตรงกลางให้มันยืดว่ากัดเอากระดาษ
อะไรนะแม่แบบสีหมดเหรอ
แบบเป็นสีมันเบิด
ไหน
บางเงี้ยป่ะ
นั่นหนูมาหนูยังเห็นอยู่เลย
ไอ้จูไอ้จู
มันเบิดเลยคนหลาย
อร่อยเหรอ
เที่ยวโดนแม่ไปถาเอา
โอ้ยน่ากินอ่ะอยากชิมจังเลยขอชิมได้ไหม
โอ้ย
ว้าย
ว้าย
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกไหม
สนุก
ได้ทำอะไรบ้างวันนี้ ฮะ พี่เอมี่ล่ะสนุกไหม
สนุกมากอยากมาอีก
เล่นให้เต็มที่เลย
วันนี้อานางบอกว่าจะเล่นน้ำด้วยเพราะปกติอานางไม่ค่อยเล่นน้ำด้วยเลย แล้ววันนี้อานางก็พามาหานางรำ
ที่ชื่อหาดนางรำเพราะว่าเกาะตรงนี้เขามีตำนานเล่าว่า เมื่อก่อนทุกวันพระจะมีแบบว่าผู้หญิงใส่ชุดไทยมายืนรำเขาก็เลยเรียกว่าหาดนางรำ เฮ้ยนางเงือก
ถอดโบให้น้องหน่อย
โอ้ทำไมไม่ถอดโบก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนได้ไหมถ่ายวิดีโอก่อนได้ไหมอ่ะ ถ่ายวิดีโอก่อนได้ไหมอ่ะ